เอาแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ต้อนรับสู่ช่องคิดพีชีวีนั่นเอง อยู่กับผมในเกม Minecraft นะ แล้วนี้ผมก็ ผมจะมาสร้างบ้านต่อนั่นเอง ว่าสร้าง part นี้ไปเสร็จก็ไปแอบสร้างมา ผมว่าจะสร้างอย่างสวยเลย เพราะบ้านนี้ผมจะทำเป็นที่เก็บของเลย เออเพราะบ้านแบบบ้านหลังแรกเนี้ยครับ เออถ้าไม่มีที่เก็บอะนะ บ้านแบบของรกมากเลย ผมว่าย้ายของมาบ้านนี้ ผมว่าน่าจะทำ ชั้นใต้ดินนะ ครับ ทำห้องใต้ดินด้วย แต่ก็ไว้คิดก่อนนะนะ น่าจะไม่เหลือสักวันนะของอาจจะเต็ม บ้านเลยก็ได้ ครับทำบันไดตรงไหนดี ออกมาดูข้างนอกเลยดีกว่านะก็เมื่อกี้ก็ใช่ ผมไปทำบันไดเพิ่มก่อนเพราะว่ามัน น้อยมากเลย ผมว่าผมจะทำหลังคาด้วย อืมแค่นี้ไม่น่าจะพอนะ ผมต้องกลับไปเอาอีกแล้วเหรอ อืม ไม่รู้จะพอป่ะนะ โหไปประมาณนี้เลยไม่พอก็ยังเหลือเยอะนะ อืมตรงไหนดี อืมตรงนี้แล้วกันเนาะ ผมกำลังหามุมอยู่ ตรงไหนดี ตรงไหนดี วางบันไดตรงไหนดีอ่ะ ตรงนี้แล้วกัน วางไว้ เสาต้นนี้น่าจะสูงกว่าเนี่ย เออ ต่อเกินไปนะ บล็อกนี้มันเกินมาใช่ไหม เออ เกินดิ ตัดออกไปนะ อืม วางยังไงดี อย่างนี้แล้วกันเนาะ โอ้ ฝนตก มันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ อืม แต่มันยังไม่มีหลังคาดิ ตัดตรงนี้ออกแล้วกันนะ ตัดออกไปเลย โอเค ผมสร้างมาเกินด้วยแหละ ตอนแรกมันคิดจะสร้างแบบ ตอนแรกว่าจะ วางกระจกแบบสอง บล็อกได้ อันนี้ผมแก้เป็นบล็อกเดียวดีกว่า โอ้ฝนตกแล้วมันมืดมากเลย ปักท้อนหน่อยฮะ ยังมืด ผมก็ ว่าจะอัพคลิปแบบ ตอนว่างๆนะ ที่ผมว่างจริงแหละ ช่วงนี้ผมก็ ยุ่งหน่อยนะ ผมก็พยายาม พยายามหาเวลาว่าง อัดคลิปทำคลิปอยู่นะครับ โอ้ ต้องรีบไปนอนแล้ว จะมืดแล้ว อันนี้ก็ ไปสร้างบ้านกันต่อเลยเนาะ เพราะว่ามัน ยังไม่เสร็จ อย่างน้อย part นี้ก็ ทำหลังคาหน่อยแล้วกัน โอ้ โอ้วางผิดนะ ทีนี้ก็วาง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ทำหลังคาตกแต่ง ผมว่าถ้าตกทำหลังคามันก็อาจจะดูธรรมดากันไปนะ ผมว่า ผมว่าว่างๆผมน่าจะมาตกแต่งเพิ่มอะไร ให้มันดูแบบ ไม่ธรรมดา ใช่ไหม <laughs> แบบนี้มันยังธรรมดาเกินไป เพราะว่าน่าจะเพิ่มอะไรนิดหน่อย มันก็ไปแก้ เออ น่าจะแบบ ไปแก้หรือเพิ่มอะไร มันดู สวยงามอะ อันนี้ผมก็จะเริ่มทำหลังคาแล้วนะ ต่อหลังคาก่อน เอ้า ตกเฉย นึกว่ากระโดดถึง นี้ผมก็ต่อ เอ้า ตกอีกแล้ว เอ้า วางกับหัวอีก โอ้ ไข่ไก่แบบ เต็มมากเลย อ่า ได้ลูกไก่ด้วยตั้งกี้ แปลไปไหนเนี่ย <laughs> เกิน นะ ผมไม่ได้เก็บ ไอ้พวกไข่ไก่อย่างเงี้ยข้างในเลย แล้วขนแกะผมก็ไม่ได้ตัดด้วย นี่ก็ต่อเรื่อยนะ เอาวางผิดอีก เรียบร้อย เอา มีบล็อกติดอยู่ปะ นั่นไง ไม่น่า อยู่ข้างบนเลย วางตรงนี้แล้วกันเนาะ จะได้ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ต่อ หลังคาตรงนี้นะ เอา วางกับหัวอีก เอาเข้าไป เอาเข้าไป วางผิดแล้ว โอ้โห กว่าจะได้ เอาตกเฉย ก็ต่อนี้ต่อแล้วกัน ต่อหลังคาต่อ เอ้า ตกอีก ในนะเรามีนี่อยู่ก็เลยปีนขึ้นได้แบบรวดเร็ว เก็บตรงนู้นด้วย เอาวางผิดเฉย นี่ก็ต่อไปเรื่อยๆนะ เรียบร้อย ลงดีไหม มันดูแบบ ไม่ค่อย มันดูโล่งกันไปนะ ผมว่าจะ ต่อหลังคามัน ใหญ่กว่านี้ สร้างแบบเป็นชั้นๆไปเลย แต่ว่าชั้นผมเอาแค่มาสองชั้นพอนะบ้านเนี่ยหลังนี้ อืม มันอาจจะมีชั้นใต้ดินก็ได้ ไม่รู้ว่าหลังคาน่าจะสร้างแบบ ยังไงนะห้องใต้หลังคาได้อยู่มั้งเพราะหลังคามันน่าจะ ใหญ่น่าดูเลย ผมสร้างเสร็จอะน่าจะพอดีห้องใต้หลังคาได้ เอาตกอีกแล้ว หลังจากนี้ผมจะปรับความเร็วนะครับ คือเดี๋ยวคลิปมันยาวไง ใช่ปะ เดี๋ยวคลิปมันยาวมันน่าเบื่อไงผมป่านนี้มันสร้างบ้านแบบอย่างเดียวเลย ตอนนี้ก็หลังคาก็ยังไม่เสร็จดีนะ คลิปหน้าผมจะมาให้ดูแบบบ้านที่ผม จะไปแอบสร้างมานะ ช่วงว่างๆแหละ ผมชอบเป็นคนแบบ ไง แอบเล่นน่ะ ว่างผมก็จะเล่นแบบสร้าง เพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยนะ ก็ช่วงนี้ผมก็ยุ่งน่าดูเลยเนาะ <laughs> มันแบบงานเยอะมากช่วงนี้ ขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ แต่ผมไม่หายไปไหนหรอกผมว่าจะทำช่องต่อไปแล้วเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์และกดติดตามให้ช่องกิจพีชีวีด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม